เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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 
Four, three, two, one, zero.
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ นะนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคม สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าตัวของคุณนั้นยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมหาอุด ตีโกนถึงลัคนาราศีสิงห์เอง แล้วดาวอาทิตย์นี้นั้นนะครับก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ นะครับ แล้วก็ดาวมฤตยู ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณนะครับ ยังจะได้รับความสำเร็จจากอาทิตย์มหาอุดตรงนี้ ทำให้คุณเองนั้นยังเด่นอยู่ในวงสังคม แล้วก็ถ้ามีการติดต่อประสานงานใดๆก็ตาม อะไรที่เป็นเรื่องของออนไลน์นะครับ จะให้คุณประโยชน์กับคุณมากทีเดียว คุณจะประสบความสำเร็จจากการติดต่องานเรื่องของออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะไปทำขยายตลาดขยายธุรกิจจะสอนสอนออนไลน์ หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณเถอะนะครับ เป็นอะไรที่นำพาความโชคดีมาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์จริงๆนะครับ วันจันทร์นะครับมีโอกาสจะได้เงินได้ทอง หรือมีการติดต่อเจรจาในเรื่องของการเงินการทองสำเร็จ วันจันทร์เป็นช่วงวันที่ดีมากนะครับ จะเจรจาอะไรให้อาศัยในช่วงวันจันทร์นี้ อังคารพุธนะครับยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับ มีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีลู่ทางหรือโอกาสที่ดีในการติดต่อเจรจาการเงิน หรือคุณมองลู่ทางและโอกาสต่างๆเห็นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณจะสามารถทำให้มันสำเร็จผลขึ้นมาได้ พอต่อมาถึงวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ยังดีอย่างต่อเนื่องครับ มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนทั่วไป มีชื่อเสียงหรือว่าเครดิตในวงสังคมของคุณนั้นยังดีอยู่ ถ้าทำงานอะไรที่ต้องอาศัยเครดิตหรือว่าชื่อเสียงเก่าๆของคุณ การงานตรงนี้สามารถที่จะทำให้คุณนั้นตักตวงผลประโยชน์ได้อย่างดีนะครับ จนมาถึงวันเสาร์มีโอกาสเดินทางช่วงสั้นๆ อาจจะได้ไปเที่ยวไหนสักอย่างหนึ่งหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ ก็สบายๆชิลๆ ทีนี้ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้ ถ้าคุณมองให้ดีนะครับ คุณจะเห็นว่า นะครับดาวอาทิตย์ของคุณนั้นตีโกนถึงลัคนาของตัวเองอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อันนั้นคือประการที่หนึ่งแล้วก็ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย งานยังดีเด่นแน่ๆครับ ประการที่สองนะครับที่เด่นจริงๆ คือดาวพฤหัสนะครับนี่แหละครับเป็นประเด็นที่ผมอยากจะพูด ดาวพฤหัสนั้นมาเล็งลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มาจากเรือนมรณะแต่ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่แล้วก็มาเล็งลัคนาราศีสิงห์ จะนำมาซึ่งความรักที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสด มีโอกาสจะได้เจอเจอใครสักคนหนึ่งแต่จะบอกแบบนี้นะครับดาวมันเดินแปลกๆเหมือนกันนะไอคนที่คาดหวังว่าจะใช่กลับไม่ใช่ไอคนที่ไม่คาดหวังว่าจะใช่กลับเป็นม้ามืดใช่เฉยเลยอะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาเล็งลัคนาราศีสิงห์ และดาวพฤหัสนั้นนะครับเล็งลัคนาตรงนี้นะครับอธิบายความรักเพิ่มเติมว่าถ้าจะคบหากับใครดาวพฤหัสมาจากเรือนมรณะอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยครับอาจจะคบหากันแบบโลโปรไฟล์ไม่อยากที่จะเป็นให้ใครเอาไปพูดอะไรมากมายนักนี่นะครับคือนัยยะสำคัญของดาวพฤหัสที่มาอยู่ในเรือนความรักหรือว่าเรือนคู่ครองนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงจังหวะตรงนี้คุณมีความ ปรารถนาในเรื่องอารมณ์ความรักอย่างมากทีเดียว นะครับมันมีความรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว <laughs> จริงๆเอ้ยไม่ได้พูดเล่นนะเออนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีสิงห์ ภาพโดยรวมๆอ่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยดีเอาเหอะทำอะไรก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะชาวลัคนาราศีราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีครับสวัสดี ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล